เป็นเลที่ฟ้าชอบรสนี้มากเลยค่ะ กว่าเขาจะทำก็คือว่าแบบเราก็ซื้อกินของแพงไปแบบหมดไปหลายบาทเหมือนกันนะทุกคน อืม จุ้งเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินในเซเว่นนะคะ ที่ออกมาใหม่ค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าช่วงนี้คือชวนอ้วนมากๆเลยนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนที่ฟ้าบอกว่าเป็นของกินออกใหม่นะคะ ก็คือเลนั่นเองค่ะ เป็นเลที่ฟ้าชอบรสนี้มากเลยค่ะ
กว่าเขาจะทำก็คือว่าแบบเราก็ซื้อกินของแพงไปแบบหมดไปหลายบาทเหมือนกันนะทุกคน เออ
ใดๆก็ตามแต่เขาทำออกมาแล้วเราก็ต้องรีวิวซะหน่อยว่ารสชาติเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็คือนี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นเลรสทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะน่ารับทานมาก ขอพูดเลยว่าตัวฟ้าเองอ่ะเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่แบบว่าทรัฟเฟิลมากๆเลยค่ะ
เราเคยกินเนื้อแล้วราดซอสด้วยแบบเห็ดทรัฟเฟิลใช่ปะแล้วคือเวลาย่างมันหอมมากกลิ่นทรัฟเฟิลคือเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์และเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาอะทุกคนเออ
ถ้าใครแบบไม่ชอบกินก็คือจะไม่ชอบเลย แต่นี่คือแบบชอบมากแบบ I love it มากๆเลยจ้ะ
มักหลายเด้อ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 เลยนะ
ซึ่งเวลาฟ้าจะกินอะไรอย่างเงี้ยแบบเลรสทรัฟเฟิลเลยก็ต้องไปซื้อตามพวกท็อปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะทุกคน หรือตามฟู้ดแลนด์อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีเลรสต่างๆ เลรสแปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาทำออกมาแล้วค่ะเลรสทรัฟเฟิล ไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม้ฟ้าเห็นก็คือสะดุดตามากหยิบแบบไม่ลังเลหยิบแบบไม่สงสัยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีวิวซะหน่อยแล้วเฮ้ยแกฉันดีใจมากที่เขาทำออกมา เออ แล้วก็ เทเลยค่ะทุกคน โอ้ โอ้โห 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 อือหือ ในนี้เป็นกลิ่นแบบงงๆนะ เออ ดมในถุงคือกลิ่นแบบ เป็นกลิ่นเหมือนคนอเลยทุกคน เออ ดมในถุงคือกลิ่นแบบคนอเลยนะ อยากให้คนได้ดูว่าภูมิใจมาก มีรสทรัฟเฟิลมาแล้วนะคะเอาละชิมมาดีกว่าว่าเป็นอะไรยังไงนะ เออ อืม อืม คือ รสชาติจะเป็นประมาณนี้ทุกคน คือเวลากินเข้าไปใช่ปะมันก็จะมีรสชาติแบบเค็มๆ มันๆ คล้ายๆกับ sour cream แต่กลิ่นทรัฟเฟิลมันจะออกมาประมาณท้ายๆทุกคน กลิ่นทรัฟเฟิลจะออกมาเตะๆจมูกแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หายไปเนาะ ก็กลิ่นก็โอเค ได้อยู่ ได้อยู่จริงๆ แต่พอเคยกินเลรสทรัฟเฟิลทุกคนจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แล้วว่าชื่อยี่ห้ออะไรกลิ่นทรัฟเฟิลอ่ะมันจะแบบปังมากกว่านี้แบบตึ้งมากกว่านี้แต่นี่คือเป็นกลิ่นทรัฟเฟิลที่แบบว่าเออมันไม่ค่อยจะออกเยอะอะไรขนาดนั้นนะ อืม แต่แบบที่ปาเคยกินอะทุกคนราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะแบบหืมแพงอ่ะอืมแต่เนี้ยคือแบบไม่กี่บาทไม่เกินสามสิบบาทเลยทุกคนถ้าเทียบกับราคาแพงกับราคาถูกก็คือแบบเออมันก็พอดูๆใช้ไปได้นะ ไม่ได้จะมาตรฐานสูงแต่ว่ามันโอเคจริงๆนะถ้าเทียบราคา อืมอร่อยเลย รสชาติเลอันเนี้ยมันจะมีความเค็มมากกว่า อืมค่ะค่ะแบบอร่อยเลยเอาจริงไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะรีบกินเลยเพราะว่าแบบชอบจริง อร่อย อืมอร่อยเลย อืม very good อืม อืม อืมโอเคค่ะทุกคนวันนี้ฟางก็มารีวิวทุกคนได้ดูนะคะว่ารสชาติเขาเป็นอะไรยังไงซึ่งรสชาติเขาขอย้ำอีกรอบนึงว่า อารมณ์เหมือนแบบรสชาติ sour cream แต่ไม่กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลแบบปลายๆแบบปลายจมูกเลยนะคะ ถามว่ารสชาติก็คือเค็มๆมันๆแบบอร่อยเลยถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหมซื้อกินอีกค่ะเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะคะถ้าเทียบกับแบรนด์ที่ฟ้าเคยซื้อกินนะเออถือว่าสู้สูสีได้อยู่นะคะแต่แค่ว่าแบบแพงอะที่ฟ้ากินอะกลิ่นทรัฟเฟิลคือมันจะแบบมากกว่านี้นะแต่นี่ก็ยังคือแบบความเป็นแบบความเลคงความเลไว้อะจะมีกลิ่นของเลอยู่เออก็ส่วนตัวถามว่าชอบไหมก็ถือโอเคนะคะถ้าเต็มสิบคือให้ประมาณเจ็ดคะแนนละกันเนาะอืมก็เทียบกันด้วยว่าราคาเอยรสชาติเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองซื้อลองทานดูนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ฟ้าแต่ว่าคือกินเพราะว่าความชอบล้วนๆแล้วค่ะชอบรสชาติของเห็ดทรัฟเฟิลอยู่แล้วเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ